สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม นะครับมาพบกับช่องเลขนาคราชนะ คลิปนี้เป็นคลิปนะครับผม EP 2 แล้วก็ EP 3 ใน EP เดียวกันเลยนะครับผม ของลาวพัฒนานะครับผม นะครับ เลขนาคราชก็ได้วิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ ก็จบอยู่แค่ตรงสูตรตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ลากยาวนะครับผม ก็จะอธิบายให้นะครับ FC และท่านผู้ชมได้ชมตัวเลขของลาวพัฒนางวดของวันที่ 5 สิงหาคมนะครับ 2567 นะครับ ครับก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้โชคดี รวย รวย รวยทุกท่านนะครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับผล EP 2 แล้วก็ EP 3 นะครับที่สรุปตัวเน้นให้นะครับ ก็มาดูนะครับ EP แรกก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมโยง EP แรกนะครับ เลขข้างล่างนะครับ วาง นะครับผมเลขเด่นไว้ 1 8 3 4 5 6นะครับ1 8 3 4 5 6 เมื่อนำมาชนกันแล้วนะครับ เป็นคู่วินกันแล้วนะครับผม เป็นคู่วินกันแล้ว นะครับขออภัยครับ ก็จะได้ตัวเด่นออกมาคือ 1 3 ครับเด่นมากนะครับเด่นมาก 3 ดาว นะครับ ทีนี้คู่ที่ติดเลข 3 ก็จะมี 6 3 8 3 7 3 9 3 0 3 2 3 นะครับ ชุดนี้นะครับผมชุดนี้นะครับเมื่อวานนะครับไม่รู้ว่าอยู่บนหรือล่าง นะครับล่างนะครับ อภัยครับบนครับ บนนะครับ บนกันล่างนะครับ ครับผม นี่ EP แรกนะครับ เอาตัวเลขของตัวนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้ค่อยเดี๋ยวมาดู EP 2 และสรุปให้นะครับ ทีนี้นะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับอีกหมวดหนึ่งก็คือ 6 กับ 8 นะครับ6 กับ 8 นะครับ ที่ชนไปนะครับผมที่ติดดาวมากๆก็คือ65นะครับผม นะครับ ทีนี้หลัก6ก็จะมี65 16 66 76ครับผม หลัก8ก็จะมี89 80 81 82ครับ เลขราชเน้นไปที่6นะครับเน้นไปที่6ตรงนี้เป็นบนนะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้บนนะครับ อันนี้ล่างนะครับ ล่างกันบนนะครับส่วนนี้ ล่างนะครับ บน ครับผม ส่วนที่เหลือนะครับที่เลขราชไม่ได้วงไว้ให้นะครับ เลขราชไม่ได้จับให้นะครับ ถ้าชอบใจยังไงก็นำไปใช้งานนะครับ นี่คือตัวชนแต่ เลขราชไม่จับให้เอาเฉพาะที่แต้มสีนะครับใน EP แรก พอเข้าใจนะครับ FC ครับผม ส่วน4กับ5นะครับที่ค่าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าในสูตรสับนะครับสูตรสับย่อยนะครับ ซึ่งใช้สูตรนะครับ ตรงนี้คือสูตร นะครับบนกันล่างล่างกันบนนะครับแต่สูตรสับย่อยจะเป็นสูตรแยกซึ่งเลขราชมีอยู่28สูตรนะครับ จะต้องนำมา เทียบกับ ตัวเหล่านี้นะครับตัวเหล่านี้ นะครับ เพราะนั้นที่เลขราชนะครับไม่สามารถเอาสูตรทุกตัวมาลงได้นะครับมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมที่เห็นผ่านๆมาลงไป3สูตร4สูตรนั้นนะครับเป็นบางตัวที่สามารถลงมาทำให้นะครับเพราะว่าเดินทางมาก็ค่อนข้างยาวนะครับบางสูตรก็ เดือน2เดือนนะครับที่ไม่เคยหลุดเลยนะครับ นั้นสิ่งใดที่เลขราชลงสูตรให้นะครับอย่าทิ้งนะครับกลับไปเก็บไว้แล้วก็ลองคำนวณดู นะครับแต่สูตรมันไม่ใช่ว่ามันจะเข้าทุกงวดนะครับเราก็ต้องทำสติไว้นะครับผมว่า สูตรนี้มันเข้าจริงหรือเปล่านะครับ เมื่อเราได้ตัวเลขของอาจารย์สำนักใดก็ตามแต่แม้กระทั่งของเลขนาคราช ก็ไปเทียบใส่สูตรที่เลขราชเคยให้ไว้นะครับ การทำสถิตินี้นะครับผมเป็นผลดีกับ FC มากๆนะครับ อยากจะบอกว่ากรุณาทำเถิดครับ นะครับ สรุปให้แล้วนะครับ EP 1 ทีนี้นะครับมาดูครับผม ในส่วนของ EP 2 นะครับแล้วก็ เลขราชบอกว่านะครับจะเน้นให้นะครับตามที่ FC ขอมานะครับก็สรุปให้ใน EP 2 เลยนะครับผมไม่ยืดเยื้อนะครับผม เพราะว่าเลขราชเป็นคนตรงไปตรงมาครับผม ได้คือได้ เสร็จคือเสร็จนะครับ และเป็นคนที่มีสัจจะนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งใดที่ เลขราชเสร็จแล้วเลขราชทำให้ ซึ่งเมื่อวานบอกว่าจะเป็นเย็นๆของวันนี้ แต่เมื่อคืนนี้นะครับผมสรุปตัวเลขแล้วนะครับค่อนข้างลงตัวอย่างมากแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว เลขราชจึงรีบลงให้นะครับ ให้ FC นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์สำนักอื่นด้วยนะครับผม สรุปเลขราชก็คัดสรรตัวเลขมาได้เท่านี้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง FC นะครับเสิร์ฟนะครับ ให้เป็นตัวเลือกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าได้ตัวใดนะครับ เลขนาคราช EP 2นะครับแล้วก็ EP 3 ก็คือตรงนี้นะครับ FC ขอให้เน้นนะครับผม รวยรวยรวยนะครับผม นะครับเลขราชทำตามสัญญานะครับ มาดูก่อนครับว่า EP 2 และ EP 3 รวมกันเลขราชทำตัวไหนไว้ให้นะครับ ทั้งหมดตัวนี้เกิดมาจากนะครับ EP 1 แล้วก็สูตรสับย่อยซึ่งมี 28 สูตรนะครับ เลขราชนะครับรูดบนล่างนะครับ ย้อนกลับไปดู EP 1 ตะกี้นะครับ 6 ไปตัวไหนบนหรือล่างนะครับผม นะครับอธิบายแล้วนะครับผม เลขราชวางรูดบนไว้นะครับ บนล่างไว้ที่ 5 กับ 6 ครับผม 5 กับ 6 5 กับ 6 คู่วินครับผมคู่วิน 1 3 4 8 นะครับ 1 3 4 8 1 3 4 8 เมื่อนำมาวินแล้วจะได้ทั้งหมดอยู่ 15 คู่นะ15 คู่ แต่เลขราชคัดมานะครับคัดแล้วนะครับนี่คือคัดใน EP 2 ก็จะเหลือแค่ 8 คู่นะใน 15 คู่ นะครับ นะครับผม ก็จะมี 56 58 64 66 16 13 36 38 ครับผม นะครับผม เลขราชนะครับวางไว้นะครับวาง 4 ตัวไว้เป็น pattern guideline เพื่อให้ดูว่า ตัวเลขควรจะมาบนหรือล่างนะครับ แต่ทั้งหมดนะครับผมควรจะกันบนกันล่างนะครับ4ตัวนะครับผมเลขราชวางไว้ 5 6 8 3 6 5 1 3นะครับ ถ้าดูอย่างนี้ก็คงจะดูออกแล้วนะครับว่าเลขราชเน้นไปที่ตัวไหน เน้นไปที่ 6 5 5 6 ครับ นะครับ อยู่ตรงช่วงไหนนะครับ ก็คงจะเน้นล่างกันบนนะครับผม ส่วน บนนะครับ83กับ13นะครับ83กับ13กันล่างนะครับ ทำเป็นไกด์ไลน์ไว้ให้นะครับผมเพราะนั้นดูแล้วนะครับผม เราก็วิเคราะห์ตามนะครับ ส่วน3ตัวนะครับผมเลขราชวางไว้683 583 513 613ครับผม นะครับ ทำไมเลขราชไม่ขีดให้เพราะว่าเลขราชมาสรุปให้ตรงนี้ครับตรงที่ว่า F4 ขอให้เน้นนะครับ เลขราชจับมาแค่4ตัวแล้วครับผม นะครับ ก็มี5 6 1 3 8 3แล้วก็6 4เพราะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับก็จะมีหลัก6นะครับ เด่นไปที่6กับ3นะครับ6กับ3นะครับ6กับ3ทีนี้นะครับในบรรดา6ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบใจยังไงที่เลขราชจับคู่ให้หรือเน้นให้นะครับนำไปวินกันได้นะครับผมได้15คู่นะ ทั้งหมดนี้นะครับคือรวมแล้วบนล่างนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับจะได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ผมจะได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับขอให้มาบนหรือล่างก็ได้1คู่เจาะ นะครับพร้อมจะเข้าตัวรูดอยู่แล้วนะ ก็ท้ายนี้นะครับเลขราชก็ คัดสรรตัวเลขเสิร์ฟให้ FC แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วนะครับ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ เป็นช่องทางที่ดีให้ FC ครับผม ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดี นะครับมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีโชคมีลาภนะครับผม รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ